เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยจะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจิตจงคบหาคนดีๆคนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิตพวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้พวกเขาจะพาให้เสียความตั้งใจไปด้วยจงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรบรอบๆตัวของเจ้าที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณเมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้วทุกการกระทำของเจ้าจะดีงาม ชีวิตที่มีความสุขก็คือชีวิตที่รู้จักคำว่าพอพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครๆเมื่อเราพอใจในสิ่งที่ตนเองมีเราก็จะไม่ต้องการสิ่งใดมาเพิ่มเติมเมื่อไม่ต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมร่างกายและจิตใจของเรามันก็จะสงบและเมื่อทุกอย่างมันสงบนั่นแหละคือชีวิตที่มีความสุข อย่างแท้จริง